สวัสดีครับผมครับเซลกายเองครับผมนะต้องบอกว่าต้อนรับสู่โชว์รูมรถมือสองโอเคฮันเตอร์สุราษฎร์ธานีครับผมนะต้องบอกว่าเรามีรถด้านหลังคือเป็นรถ ISUZU D-MAX 2 รุ่น 2 สไตล์ครับผมนะ2 gen ต้องบอกว่าท่านไหนหาอยู่ครับคันนี้นะถือว่าอย่าพลาดเลย และที่สำคัญครับต้องบอกว่าเลยเรามีโปรโมชั่นครับขับฟรี105 วันครับผมนะขับฟรีตลอดทั้งปีออกรถ0 บาทดอกเบี้ย 0% น้ำมันเต็มถังและที่สำคัญพนักงานเงินเดือนอายุงานแค่3 เดือนก็ออกรถกับเราได้ครับถือว่าสุดยอดครับผมนี่ครับมาดูเจ้าคันแรกเลยเป็นเจ้า ISUZU D-MAX เป็นหน้าเก่าหน้าข้าวหลามตัดนะคันนี้เป็นรถปี 2011 เป็นตัว 4 ประตู Highlander ตัวนี้เราบอกเป็นซูเปอร์ไทเทเนียมซูเปอร์ไทเทเนียมดูไงต้องบอกลูกค้านะเป็นข้าวหลามตัดมาแล้วไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมแล้วก็เขาเรียกว่าหน้ายักษ์ เป็นสีบรอนซ์ด้านข้างต้องบอกว่าด้านข้างอันนี้ประตูน่าจะเป็นคิ้วโครเมียมอยู่ด้านล่างเป็นตัวซูเปอร์ไทเทเนียมเป็นตัวสุดท้ายของโฉมข้าวหลามตัดนั่นเองถือว่าเป็นรุ่นหายากและเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดครับคันนี้นะต้องบอกว่าราคาแค่ 448,000 นั้นมีประวัติก็ฟรีดาวน์ไม่มีประวัติก็ฟรีดาวน์ครับคันนี้นะผ่อนเริ่มต้น 7,000 นิดๆนะถือว่าคันนี้สวยหล่อลงตัวเลยนี่ครับมาดูอีกคันดีกว่าคันนี้เราบอกว่าเป็นโฉมใหม่และเป็นโฉม 1.9 ปี 2019 ด้วยครับ 1919 นะคันนี้ต้องบอกว่าราคาแค่ 628,000 เท่านั้นลูกค้าเป็นปี 19 แล้วนะเป็นตัว 1.9 อย่างแรกเห็นคันนี้ต้องบอกเป็นตัว S นะลูกค้านะเป็นตัวต่ำตัว S cab 4แล้วกระจังหน้าจะเป็นสีเทาๆโลโก้อีซูซุสีแดงแล้วก็มาด้วยตัวครอบป้ายไทเทเนียมตัวนี้ต้องบอกว่าแต่งขึ้นมาเป็นของแต่งด้านข้างนี้ล้อเป็นล้อขนาด TE 37เป็นล้อ 18 นิ้วเหมือนเดิมครับ สายซิ่งต้องลายเนี้ยสวยนะคันนี้ต้องบอกว่าสีเดิมทั้งคันครับผมนะ แล้วคันนี้มีท่อมาแล้วภายในจะเป็นเดิมๆแต่เพิ่มเติมก็คือพวงมาลัยนาดี้ มีท่อแล้วก็มีวัดบูทมาให้ถือว่าคันนี้ออปชั่นก็คือใช้ได้แล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงคันนี้นะกุญแจเขากุญแจธรรมดาเป็นตัว S ไงแต่ว่าทางเราครับทำกุญแจเป็นรีโมทมาให้ถือว่าคุ้มๆใช่คันนี้คือขับไปหล่อเลยและต้องบอกว่าทั้ง2คันนะลูกค้านะทั้ง2คันไม่ต้องห่วงครับ นายหัวเราคัดรถเองครับไม่มีชนหนักที่คว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดมีนะเราซื้อคืนเต็มราคาครับผมนะที่เราครับนายหัวคัดรถเองรับประกันหลังการขายแน่นอนครับผม และที่สำคัญครับเรามีรถเลือกกว่า200กว่าคันต้องบอกว่ารถที่ใช่ของคุณอาจจะอยู่ที่เราก็ได้ครับช้าหมดอดแน่นอนครับและต้องบอกว่าฝากร้านไว้ด้วยครับโอเคฮันเตอร์ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook เบอร์โทร TikTok ครับผมนะอยู่ด้านล่างและก็อยู่ด้านหลังคลิปครับผมนะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ